สวัสดีค่ะน้องโยเอ้ยไม่ใช่ โอ้ยไหน อุ้ยนมอีกแล้ว สวัสดีค่ะน้องโย
ไม่ใช่น้องโยนะคะ
อ๋อไม่ใช่น้องเบสค่ะ น้องเบสอ่ะวันนี้เราจะมา ให้น้องเบสเล่าให้ฟังเรื่องประสบการณ์ในการน้องเบสก็คือเพิ่งจะผ่าตัดแปลงเพศมาได้ประมาณแปดเดือนเนาะเกือบปีหนึ่ง
ใช่แล้วค่ะ แปดเดือนแล้วแม่เกือบปีแล้วไม่ถึงเนี่ยอีกสองเดือนมันธันวาปีหนึ่ง
ปีหนึ่งหรือยัง ไม่ถึง เออเล่าประสบการณ์ตั้งแต่อ่าเอาแบบว่ารวบรัดตัดตอนเลยนะ
ว่าทำไมถึงผ่าดีกว่า
เอาภายในในในห้านาทีได้ไหม
โอเคจะพูดให้พูดให้ก็คือใจอ่ะไม่เคยมีปัญหาเลยกับการที่ผ่าตัดแปลงเพศ
โอเคเริ่มค่ะ เออ เออ
ไม่ได้ซีเรียสที่ว่าอยากจะมีแต่มีปัญหาอะไรไหมคะคือเหมือนเราฉีดสะโพกแล้วสะโพกอ่ะ
เออ เออ เดี๋ยวคุณพี่มีคำถามก่อน ทำไมเราถึงที่จะคิดที่จะผ่าตัดแปลงเพศเพราะเรามีแฟนเป็นทอม
ไม่เกี่ยวแม่
หรอ
นางไม่ได้ซีเรียส
เออ
ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องผ่าตัดแปลงเพศนางเหมือนรับได้
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าให้หนูเริ่มมีปัญหาแล้วคือ
อืม
ซิลิโคนอะมันลงไข่
อ๋อ
ใหญ่เท่านี้แม่ใหญ่เท่าแตงกวาข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งคือเท่าหัวแม่โป้งหนูไม่ต้องแหละเรื่องจริง
ไม่ทำไมมันถึงลงอ่ะ
ก็อาจจะฉีดรอบแรกแล้วฉีดเยอะแล้วมันลงฉีดสะโพก
เอาฉีดสะโพก อ๋อเรื่องของเรื่องคืออ่ะไหนๆก็จะไปแก้ไขปัญหาตรงนี้แล้วก็ผ่าเลยดีกว่า
ใช่ไม่ไม่ไม่ มันไม่เป็นปัญหาอะไรเลยแต่สุดท้ายก็คืออุ๊ย
อ้าว
เราอายุว่าสามสองแล้วว่าแม่
เออ
แล้วคือหนูคิดในใจว่าพอวันเกิดปุ๊บหนูคือรู้สึกว่าอุ๊ยถ้าส่วนหนูแบบไม่ผ่าตอนเนี้ย
เออ
มันไม่ได้ผ่าแล้วนะเราแบบคิดในใจแค่โอ๊ยกูมีกระหลูจีอะ
เออ เออ
มาสามสิบปีแล้วอีกสามสิบปีข้างหน้าเออขอมีหลีแล้วกันแล้วบอกว่ามันมีเป็นปัญหาด้วยแต่มันไม่ได้เจ็บโชคดีที่มันไม่เจ็บแต่บางคนเจ็บ
เออ เออ เออ
แต่หนูไม่เจ็บแต่หนูรู้สึกว่ามันเริ่มแปดแล้วเริ่มแบบเริ่มแบบว่า แล้วตัวไปอ่ะมันเบ้มันแบบ
อืม
มันน่ะก็เลยตัด
มันเริ่มเบี้ยวเริ่มอะไรแล้ว
ตัดสินใจผ่าเลย
อ่ะครั้งแรกที่ไปอยู่โรงพยาบาลอ่ะพยาบาลโลนกุลหลอยหมุย
หลังทำทำทำเสร็จปุ๊บแล้วก็โอเคเราผ่าตัดเสร็จปุ๊บแล้วก็มานอนก็ตื่นไม่ได้กลัวอะไรเลยเขาก็สวดล้างสวดล้างสวดล้างอะไรปกติให้แบบให้ท้องเราไม่มีอะไรอย่างเงี้ยให้มันสะอาดสะอ้านพอผ่าออกมาแม่ใช่ไหมตื่นตามาตื่นค่ะเขาเรียกตื่นตื่นนะคะลืมตาปึ้งพูดคำแรกเลย
เออ เออ เออ
คุณพี่เอากระโถนมาคุณพี่เอากระโถนมา
ปิดนมปิดนมก่อนเออ
มัน ขี้ขี้จะออกขี้ขี้ขี้จะแตก
เออ
หมูเครียดเหมือนขี้จะออกอะคนไข้ใจเย็นๆค่ะคนไข้ตื่นลืมตาคนไข้ใจเย็นคุณค่าผ่าตัดเสร็จแล้วนะคะไม่ได้เป็นอะไรค่ะไม่ใช่ขี้หนูจะขี้แตกพูดอย่างนี้เลย
เออ เออ
คนไข้บอกคนไข้ใจเย็นๆอุ้ย
เอออุ๊ย
คนไข้ใจเย็นๆคนใจเย็นมันแบบว่า
เออ
มันไม่น่าใจเย็นแล้วเราก็เหมือนเบอร์ยา
มันจะเหมือนกับมีความรู้สึกเรามันจะออกแล้ว
มันจะออกมันปวดจริงๆแม่
เออ
แต่คือมันเหมือนมันอุดไว้เหมือนเขาอุดรูไว้มันแบบว่าเป็นเราผ่าตัดแปลงเพศค่ะมันอุดรูไว้พูดอย่างนี้
เออ อ๋อ
แล้วพอตอนช่วงพักเจ็ดฟื้นเจ็ดวัน
ไม่แล้วทีนี้ก็คือเวลาเรา อึมันก็อยู่ในอ่ะที่เขา
ไม่อื้อ
เอาไม่ได้อึ
ไม่อื้อเลยเจ็ดไม่อื้อเลยแปดวัน
แค่มีความหน่วงเฉยๆ
มีความหน่วงเฉยๆแต่คือบางคนเขาก็คือทนได้มันแล้วแต่คนจริงๆการผ่าตัดแปลงเพศแต่ของหนูคือแบบว่าตื่นมาคือแฟนก็ตื่นมากินข้าวกิน
อ๋อเราคิดไปเอง
คำสองคำแล้วก็หลับ
เออ
เป็นอย่างนี้เลยเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
หมอบอกว่าเออว่าคนอื่นบอกว่าเนี่ยตอนถอดสายฉี่ตอนนู้นนั่นน่ะ เราจะรู้สึกเจ็บนะเชื่อป่ะแม่หมอลุกขึ้นมาอาดูนะคะแยงโมแล้วหน้าตาอย่างนี้จริงๆ
เออ
แยงโมนะคะหกนิ้วไม่รู้สึกเลยถอดสายไปตรงไหนไม่รู้ปุ๊บ
ไม่มีความรู้สึกไม่มี feeling เออ
นั่งอยู่อย่างเงี้ย
เออ
วันที่เจ็ดลุกขึ้นมา พอลุกขึ้นไปอ่าเดี๋ยวเราไปฉี่นะคะเดี๋ยวกลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอลุกไปฉี่ปุ๊บพอไปนั่งลงปุ๊บ
อุ้ย
เป็นลมอย่างนี้เลย
เหรอ
สองครั้งจนเขาเรียกแอมโมเนียแอมโมเนียแฟนอยู่แฟนก็พยุงไว้บอกอุ้ยแอมโมเนียเขาเอาไปแอมโมเนียมาดมดมดมแล้วก็ฉี่แล้วก็กลับบ้าน
แล้วมีใครอยู่ข้างในด้วยไหม โอเค เออ เออ เออ
แม่เชื่อไหมเขาจะให้ฝึกสายฉี่
เออ
เขาให้เราฝึกฉี่อันเยี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
แล้วหนูก็พอรู้สึกมันมันเหมือนแบบเราอันไม่ไม่รู้เรื่องอ่ะมันเพราะมันฉี่มันต่อท่อมันฉี่ออกตลอดไง
เออ
กลับบ้านมาแม่เชื่อไหมหนูเยี่ยวหนูนับดังอะไรสามสิบกว่าครั้ง
ยัง control ไม่ได้
ลุกเยี่ยวอ่ะ ตอนแรกหลีปกติใช่ไหมพอวันต่อไปตื่นขึ้นมาแล้วลุกที่ลุกเยี่ยวอ่ะแม่
อ่าฮะ เออ
โอ้โหบานแบบโดเรกิอ่ะแรมคูม
โดริยากิ
แรม
ขนม
แรมคูมอ่ะปิดไปยันตูดเลย
บวม
บวมปิดไปยันตูดหนูส่งให้เพื่อนดูแบบมัน
แล้วเวลาเดินเดินยังไงทางขา
อย่างนี้เลย
เดินได้ไหม
เดินเดินได้มันลุกเดินได้แต่มันไม่ไหวแล้วแล้วเราก็ลงมานอน
ไม่เดี๋ยวครั้งแรกที่หล่อนนอนเตียงหล่อนนอนเตียงทั้งหมดกี่กี่วัน
นอนอยู่บนเตียงเลยเจ็ดวันเขาไม่ให้ลุกขึ้นเดิน
แล้วพอลุกลุกเดินได้เดินได้ไหม
ก็เดินได้แต่มันก็คือหน่วงแล้วพอลงไปนั่งปุ๊บเป็นลมเลยไง
อ๋อมันยังไม่ทันแบบว่า
แล้วเขาก็ไม่อยากให้เดินเพราะมันจะมันใจนั่นแล้วที่พีเคยรู้ไหมแม่
ปรับเออ
ช่วงวันที่สองสามปุ๊บเริ่มฉี่ไม่ออกอุ้ยเป็นไรอยากด้วยนั่น แม่ใช่ปะหนูจับจับฝักฝักบัวแล้วก็หนูก็
เออ
คิดว่าตอนที่มีจู่แล้วคิดว่าอะไรปะตอนอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อ เหมือนเหมือนเหมือนกับกล่อมเด็กให้ฉี่
เออก็เลยฉี่เหมือนเยี่ยวตรงพงหญ้าค่อยๆทำแบบ
เออเออเออ ต้องจินตนาการขนาดนั้นเลยเหรอ
เหมือนเออแล้วก็ทำเออแล้วก็ทำทรายแบบเหมือนเรามีจู่อยู่อ่ะ
เออ
เราก็คิดอุ้ย ภาวนาอย่านะอย่าเป็นอะไรนะเพราะถ้าไปปุ๊บต้องสวน
เออเจ็บ
หนูก็คิดยังไงเออแล้วอยู่ดีมาเจ็บรูตูดเจ็บตรงก้นเสร็จแล้วปุ๊บหมอเลยบอกว่าโอเคงั้นเข้ามาตัดไหมเพราะเป็นไหมเป็นเอ็นพอไปตัดปุ๊บแล้วเขาก็แหวกแคบ
ไม่เดี๋ยวก่อนสิแล้วตอนที่ จินตนาการให้ตัวเองฉี่มันออกไหมล่ะ
มันก็ไหลๆลงขาแล้วเป็นอย่างนั้นมาสองสามวันแล้วหนูก็คืออุ้ยเป็นอะไรเขาบอกเป็นปกติค่ะหนูนั่นพอไปตัดไหมปุ๊บเขาแหวกแคมตึ้งแล้วเขาก็ทำเขาก็ดึงอะไรไม่รู้ออกปุ๊บหนูอุ้ยอย่างนี้เลยฟีดดังฟีดมาเลยแม่เชื่อไหม
อ๋อ เออ
พยาบาลอะลืมเอาผ้าก๊อซออกออกจากรูเยี่ยวหนู
อุ๊ย มันอักเสบไหม
เออมันไม่ได้อักเสบแต่มันบวมมันทำให้เล็บตันมันปิดรูเยี่ยว
อ๋อ อ๋อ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 
เขาต้องเอาให้หนูออกหนูออกอะตั้งแต่ตอนที่อยู่โรงพยาบาลแล้วเขาบอกอุ้ยพยาบาลไม่หนูก็อุ้ยทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะคะอะไรอย่างเงี้ย
วีนไหมวีนไหม
ไม่ได้วีนตอนนั้นคือแบบแค่อยากให้มันหาย
อืม
แล้วก็รักษา
มันห้านาทีแล้วว่าหกนาทีแล้วว่าเดี๋ยวมาต่อ part สองไหม
ได้ค่ะโอเคค่ะเข้าไว้ตรงนี้ก่อน
ค้างไว้ที่นี่ก่อนเนาะ เออค้างไว้ที่ ภาพก๊อตอุดรูฉี่
พระเขาหลูลือฉี่เออ
น้องเบสโกลเด้นโดมค่ะมีต่อ part สองนะคะ
มีสองพันสองค่ะ